ค่ะสวัสดีพี่ๆที่ติดตามช่องของเรานะคะ ใน อี พี นี้นะคะมายก็มีวัตถุมงคลย้อนยุคของหลวงปู่หมุนนะคะ มาแนะนำให้พี่ๆได้สะสมสำหรับรุ่นที่มายนำมารีวิวนะคะ ก็จะมีชื่อรุ่นว่ารุ่นรวยชนะจนนะคะ เป็นวัตถุมงคลย้อนยุคนะคะของหลวงปู่หมุนนะคะจำนวนการสร้างของรุ่นนี้นะคะ มีเพียง สามหมื่น เหรียญนะคะ หรือว่า สามพัน ลังเท่านั้นนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ จับต้องได้ แล้วก็ได้มวลสารรุ่นดังในอดีต แล้วก็ได้มวลสารเก่าทันยุคด้วยนะคะ ต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะคะ และสำหรับในหนึ่งลังนะคะ เราจะได้ลุ้นอะไรบ้างนะคะ ในหนึ่งลังนะคะ เราจะได้ลุ้นฝังตะกรุดทองคำ ฝังตะกรุดทองคำกับเงินนะคะ แล้วก็ฝังตะกรุดเงิน ฝังตะกรุดทองแดงลุ้นทาทองนะคะ แล้วก็ลุ้นติดจีวรนะคะ ในหนึ่งลังนะคะ เขาจะการันตีมาให้เลยนะคะ จะมีฝังตะกรุดและจีวรคละให้ลุ้นนะคะอ่าสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะได้ติดเบอร์ที่หน้ากล่องไว้นะคะ ซีลเดิมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆหนึ่งลุ้นต่อหนึ่งกล่องนะคะ ได้มวลสารรุ่นดังในอดีตแบบนี้คุ้มมากๆ อยากให้พี่ๆนะคะ ได้มีเก็บติดไว้สักองค์นะคะ หรือให้ลูกหลานห้อยก็ได้นะคะ องค์ไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักเบาด้วยนะคะหนึ่งลุ้นซีลก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆไม้ติดเบอร์ไว้ให้ได้เลือกแล้วนะก็มารีวิวให้พี่ๆบางท่านที่ ยังไม่เคยเห็นชมที่ช่องของไม้ได้นะคะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ ในการจัดสร้างของรุ่นรวยชนะจนนะคะ เพื่อนำรายได้บูรณะสิ่งก่อสร้างและถาวรวัตถุในวัดบ้านจานนะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ออกณวัดบ้านจานนะคะ เป็นวัดของหลวงปู่หมุนโดยตรงเลยนะคะ และบริจาคเป็นการกุศลให้แก่สถานที่พักคนชรา และเด็กกำพร้าจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็ต้องบอกว่านอกจากจะได้พระเครื่องที่มวลสารดีแล้วนะคะ ก็ยังได้ร่วมทำบุญไปกับวัดด้วยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะมีอยู่ให้จองสองรายการนะคะ คือคือเป็นรายการยกลังกับรายการที่สองเนี่ยเป็นเนื้อผงงาช้างฝังตะกรุดทองคำนะคะจำนวนการสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะนี่ก็จะเป็นรายการจองนะคะพี่ๆรายการจองนะคะจะมีตะกรุดด้านหน้าให้สองดอกแบบนี้นะคะอันนี้น่าจะเห็นชัดเจนอยู่นะคะมีตะกรุดด้านหน้าให้สองดอกอยู่ที่ด้านหน้าหลวงปู่หมุนแบบนี้เลยนะคะตัวเหรียญนะคะก็จะเป็นหลวงปู่หมุนนะคะครึ่งองค์ด้านหน้านะคะ อ่าแล้วก็มีอักขระอยู่ด้านบนนะคะมียันอยู่ที่สังคติของหลวงปู่นะคะ ตะกรุดจะอยู่ด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะตัวเลขนะคะจะมีการ run number อยู่ที่ด้านข้างนะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะมี run number ด้วยกันถึงสองแบบนะคะมีทั้งแบบการตอกเลขนะคะและยิงเลเซอร์นะคะ เดี๋ยวบางเหรียญพี่ๆก็จะเห็นยิงเลเซอร์บ้างบางเหรียญพี่ก็จะเห็นเป็นการตอกแบบนี้นะคะ เราให้ดูโดยรอบนะคะ นี่ก็จะเป็นพระผงนะคะพระผงของหลวงปู่หมุนย้อนยุคนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอักขระยันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีคำว่าวัดบ้านจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะคะดวงเศรษฐีรวยชนะจนนะคะชื่อดีเป็นมงคลนะคะน่าเก็บสะสมนะคะ สวยงามพระทำออกมาได้สมบูรณ์แบบไม่มีกระเทาะหรือแตกหักใดๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายการจองไม้ก็มีมาเพียงแค่สี่องค์เท่านั้นนะคะพี่ๆสำหรับรายการจองเป็นตะกรุดทองคำคู่ด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะเป็นผงงาช้างนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวรุ้นเนื้อกันบ้างดีกว่ารายการแถมยกลังนะคะเป็นเนื้อพุทธคุณผสมมวลสารเก่านะคะก็จะเป็นตะกรุดทองคำหนึ่งดอกด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะรูปลักษณะเหรียญก็จะเหมือนกันนะคะมีแบบเดียวนะคะ เราก็จะมาลุ้นเนื้อลุ้นความพิเศษในลังอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตัวสมนาคุณยกลังนะคะหมายได้เลขห้าเจ็ดนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น ยันมีคำมียันอยู่ตรงกลางนะคะอักขระอยู่ตรงกลางนะคะ ด้านบนด้านล่างเหมือนกันกับเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ดวงเศรษฐีรวยชนะจนนี้รายการสมนาคุณยกลังนะคะ จะออกเนื้อสีขาวเลยนะคะแต่ถ้าตัว ผงงาช้างนะคะสีจะออกเหลืองๆหน่อยนะคะ จะไม่ขาวเหมือนองค์สมนาคุณยกลังนะคะ ก็พี่ๆท่านไหนถ้าดูแล้วชอบนะคะอยากสะสมนะคะก็ทักเข้ามาได้นะคะน่าเก็บนะคะมวลสารพันยุคมวลสารเก่านะคะแล้วก็พาราคาไม่แพงนะคะหลักร้อยเท่านั้นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูรายการบางรายการที่มายเลือกมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ
เดี๋ยวไม
แกะมาองค์แรกก็จะเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้เลยนะคะพี่นี้นะคะหมายได้เลขหนึ่งศูนย์สามศูนย์เก้านะคะ
องค์พี
องค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองเป็นเนื้อชานหมากนะคะ อ่าก็จะมีตะกรุดคู่ด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะพี่อย่างที่มายแจ้งเลยนะคะว่าเราจะได้มาลุ้นในส่วนของตัวเนื้อนะคะ
พี
อาจจะมีเนื้อสีขาว มีทั้งเนื้อสีขาว เนื้อสีดำนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เราได้เลขเจ็ดศูนย์นะคะ ด้านหลังก็เหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ สวยงาม เทียบให้ดูเนื้อธรรมดากับเนื้อชานหมากนะคะ มีก็คือลุ้นเนื้อลุ้นตะกรุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตะกรุดทองเหลืองนะคะ ตะกรุดทองเหลืองคู่ด้านหน้า อ่าเดี๋ยวเรามาดูองค์ต่อมาเลย รายการต่อมานะคะ ก็จะเป็นเนื้อผงเนื้อสีขาวแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเราได้ตะกรุดทองแดงนะคะอ่าอันนี้ก็อย่างที่มายบอกว่าลุ้นเนื้อลุ้นตะกรุดนะคะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน แต่ว่าองค์นี้มีตะกรุดนะคะ องค์นี้เราได้เลขสี่สองศูนย์นะคะอ่า ด้านหลังก็เหมือนกันทุกองค์นะคะ ด้านหน้ามีตะกรุด สวยงามนะคะ เก็บรายละเอียดได้ดี การกดบล็อกชัดเจนนะคะ นี่ หลวงปู่หมุนนะคะ พิมพ์ครึ่งองค์นะคะ สวยงามมากๆ ได้มวลสารดีด้วยนะคะ หลวงปู่หมุนก็ บางท่านมีไว้บูชาแล้วก็เงินทองไม่เคยขาดเลยนะคะ มีให้หมุนได้ใช้อยู่ตลอดนะคะ ก็ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูรายการต่อมากันเลย รายการต่อมานะคะ องค์นี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะคะสำหรับเหล็กน้ำพีนะคะ ก็ถือเป็นเนื้อที่มีพุทธคุณในตัวนะคะ สวยงามมากๆ องค์นี้ ผิวดำเข้มขลังนะคะ แล้วก็วิงวิงด้วยนะคะ ด้านหน้า สำหรับองค์นี้นะคะ เราได้เลขแปดสี่นะคะ นี่ สวยงาม ด้านหลังก็เป็นยันเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ ชอบองค์ไหนที่มารีวิวไปก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้ หรือจะเป็นลุ้น ลองไปลุ้นกันเองก็ได้นะคะ พี่ๆ ไม่แพงราคาแบ่งปันนะคะ อองค์ต่อมานะคะ องค์ต่อมาก็เป็นเนื้อธรรมดานะคะ แต่ว่าองค์นี้เนี่ยต้องบอกว่าพิเศษที่ตัวเลขนะคะ หมายได้เลขแปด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 นะคะ โฟร์แปดกันเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ นี่ สวยงามไม่มีที่ติเลยนะคะ องค์นี้ แปดก็เป็นเลขรวยนะคะ หลวงพ่อให้รวยสี่รวยเลยนะคะ สวยงามมากๆก็ พี่ๆท่านไหนนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ อ่าเดี๋ยวมายจะลองแกะให้พี่ๆชมสักหนึ่งลุ้นนะคะนะคะ ซีลก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆมีแค่ปิดแค่นี้เลยนะคะ อย่างที่มายแกะเมื่อสักครู่นะคะ อ่าเรามาดูด้านในกัน ตัวกล่องก็แน่นหนานะคะ มีกำมะหยี่ปิดที่ด้านบนอีกทีหนึ่งนะคะ ด้านล่างก็มีการลองล็อกตัวองค์พระไว้ไม่ให้หลุด อันนี้เปิดมาไมก็ได้เป็นเนื้อสีขาวปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขกันว่าเราได้เลขอะไร เนี่ยค่ะ แน่นมากๆเลยนะคะ ต้องระวังมากๆ องค์นี้นะคะ องค์นี้ไม้ได้เลขสองสี่เก้าสี่ห้านะคะ องค์นี้ก็เป็นการตอกเลขนะคะ นี่สวยงามนะคะ อ่าเดี๋ยวลองแกะให้พี่ดูอีกสักองค์หนึ่งนะคะ เผื่อจะได้จะได้เนื้อที่มีให้ลุ้นนะคะ อ่า อีกองค์หนึ่งที่ไมค์เลือกมาจะเป็นเบอร์สองเก้านะคะ ไมค์ก็จะติดเบอร์แบบนี้ไว้ทุกกล่องแล้วนะคะ พี่ๆลองโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ไมค์ขึ้น ที่หน้าจอได้เลยนะคะ โทรมาสอบถามหรือแอดไลน์นะคะ ไลน์แอดของร้านนะคะ ต้องมีตัวแอดด้วยนะคะ พี่ๆ พิมพ์ที่ช่องค้นหา ไอ ดี นะคะ ใส่แอด แอดไซน์นะคะ ตัวแอดแล้วก็ ดับเบิลยู พี ดี หนึ่งหกแปด นะคะ ก็จะเจอไลน์ของร้านเราเลยนะคะ เรามาดูองค์นี้กัน กล่องแน่นมากเลยนะคะ ต้องระวังด้วย องค์นี้อ่าเป็นเนื้อสีขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกัน ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ อักขระนะคะ อ่าองค์นี้ โอ้ เลขคล้ายๆกับองค์เมื่อสักครู่เลย องค์นี้เราได้เลขสองเก้าห้าสี่สี่นะคะ เลขสวยๆเลยนะคะ พระสมบูรณ์มากๆนะคะ กดพิมพ์ได้แน่นมากนะคะ ไม่มีหลุดก่อนเลยนะคะ ก็ได้ลุ้นเลขสวยนะคะ ลุ้นจีวร ลุ้นตะกรุดนะคะ ลุ้นทาทอง แล้วก็ลุ้นเนื้อนะคะ ก็เรียนเชิญพี่ๆนะคะ ท่านใดที่เป็นศิษย์หลวงปู่หมุนนะคะ แล้วก็ชอบงานย้อนยุคแบบนี้นะคะ พี่ๆโทรเข้ามาสอบถามไม้ได้นะคะ ก็แบ่งปันนะคะ ไม่แพงราคา หลักร้อยเท่านั้นนะคะ ฝากติดตามรายการอื่นๆที่มายจะนำมารีวิวนะคะ ช่วงนี้พระเครื่องก็มีมาให้เลือกเล่นหลากหลายนะคะ มายก็พยายามที่จะหาหลวงพ่อนะคะ แต่ละเกจิอาจารย์นะคะ รุ่นไหนที่น่าสนใจนะคะ มายก็จะนำมารีวิวแนะนำให้พี่ๆได้เลือกเก็บสะสมกันนะคะ วันนี้นะคะมายก็มีมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ เพิ่งมาดูมายเป็นครั้งแรกนะคะ อยากให้กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้มายได้ทำคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ วันนี้นะคะมายก็ต้องขอจบรีวิว หลวงปู่หมุน ดวงเศรษฐีรุ่นรวยชนะจนไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ